สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Sport Inside ช่องที่จะพาคุณเจาะลึกทุกมุมของโลกฟุตบอล บทวิเคราะห์ก่อนและหลังเกม เราคัดมาให้ครบจบที่นี่ เราจะพาคุณไปรู้ลึกรู้จริง ทั้งสถิติ ฟอร์มการเล่น และแผนการทำทีมจากลีกดังทั่วโลก เตรียมตัวให้พร้อม เพราะวันนี้เรามาวิเคราะห์กันแบบจัดเต็ม มาเปิดเกมไปพร้อมกันกับ Sport Inside กันครับ ก่อนที่จะไปวิเคราะห์เกมกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Sport Inside กันด้วยนะครับ ดูแนวทางประจำวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันครับ วันนี้เราก็จัดมาให้ สี่ คู่เน้นๆกันอีกเช่นเคยครับ คู่แรกนะครับเป็นการพบกันระหว่างวูฟแฮมตันพบกับเวสต์แฮม คู่ที่ สอง ครับอาร์เซนอลพบกับฟูแล่ม คู่ที่สามนอตติงแฮมฟอเรสต์พบกับแมนยู และคู่ที่ สี่ ครับเรอัลมาดริดพบกับเรอัลโซซิดัดเอาละครับ ถ้าพร้อมกันแล้วไปฟังบทวิเคราะห์วิจารณ์กันได้เลยครับ เราไปเริ่มกันที่คู่แรกเลยครับในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกครับเป็นการพบกันระหว่างวูฟแฮมตันพบกับเวสต์แฮมคู่นี้เตะเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าตามเวลาบ้านเราครับที่สนามโมลินิวสเตเดียมเราไปดูอันดับตารางคะแนนในลีกของทั้งสองทีมกันครับทางฝั่งเจ้าบ้านวูฟนะครับแข่ง ยี่สิบเก้า นัดชนะ เจ็ด เสมอ ห้า แพ้ สิบเจ็ด ครับยิงได้ สี่สิบ ประตูเสีย ห้าสิบแปด ประตูมี ยี่สิบหก คะแนนอยู่อันดับที่ สิบเจ็ด ของตารางครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนเวสต์แฮมนะครับแข่ง ยี่สิบเก้า นัดชนะ เก้า เสมอ เจ็ด แพ้ สิบสาม ครับยิงได้ สามสิบสาม ประตูเสีย สี่สิบเก้า ประตูมี สามสิบสี่ คะแนนอยู่อันดับที่ สิบหก ของตารางเราไปดูผลงานการพบกันของทั้งสองทีมครับเจอกันมา ห้า เกมนะครับทางฝั่งเจ้าบ้านวูฟเอาชนะเวสต์แฮมได้ สอง เกมส่วนที่เหลืออีก สาม เกมครับแพ้กับเวสต์แฮมไปครับเราไปดูฟอร์มการเล่น ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีมกันครับทางฝั่งวูฟนะครับชนะบอร์นมัธหนึ่งต่อศูนย์แพ้ฟูแล่มหนึ่งต่อสองเสมอบอร์นมัธหนึ่งต่อหนึ่งเสมอเอเวอร์ตันหนึ่งต่อหนึ่งและชนะเซาท์แฮมป์ตันสองต่อหนึ่งครับส่วนฟอร์มการเล่น ห้า นัดหลังสุดของเวสต์แฮมนะครับแพ้เบรนท์ฟอร์ดศูนย์ต่อหนึ่งชนะอาร์เซนอลหนึ่งต่อศูนย์ชนะเลสเตอร์สองต่อศูนย์แพ้นิวคาสเซิลศูนย์ต่อหนึ่งและเสมอเอเวอร์ตันหนึ่งต่อหนึ่งครับเราไปดูความพร้อมของทั้งสองทีมก่อนที่จะลงสนามเจอกันครับทางฝั่งเจ้าบ้านวูฟนะครับยังคงไม่สามารถใช้บริการมาทิอุสกุนยาตัวรุกคนสำคัญครับที่ติดโทษแบนเช่นเดียวกับเรออน ชิโวม เยสัน มอสเกรา เอนโซ กอนซาเลส และซาซา คารายซิสครับที่มีปัญหาการบาดเจ็บนอกนั้นครับเตรียมยึดตัวหลักจากเกมที่แล้วครับในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง โดยมียอร์เกนสตานราเซนครับยืนหน้าเป้าขณะที่ชองริกเนอร์เบลกาดครับกับมาเซลมูเนซี่เป็นตัวประสานงานกลางรุกครับฝั่งทีมเยือนเวสต์แฮมนะครับไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมครับนอกจากหน้าเดิมอย่างวลาดิเมียร์คูฟาวมิคาเอลอันโตนิโอนิคาสฟูคุกคริเซนซิโอซัมเมอร์วิลครับที่กอดคอเจ็บกันอยู่นอกนั้นไม่น่าจะปรับทัพอะไรครับคาดว่าจะมาในระบบ สาม ห้า สอง โดยมีโมฮัมเหม็ดคูดูสกับจารอดโบเว่นครับควงคู่ราชข่ายและใช้ลูคัสปาเกต้าครับเป็นจอมทัพตรงกลางวูฟเล่นดีขึ้นครับหลังจากเก็บได้ สี่ แต้มจาก สอง นัดที่ผ่านมาส่วนเวสต์แฮมครับช่วงหลังเก็บได้แค่ หนึ่ง แต้มจาก สอง แมตช์ล่าสุดแต่กลับเล่นนอกบ้านได้ดีครับคู่นี้นะครับสกอร์ที่คาดวูฟแฮมตันหนึ่งเวสต์แฮมหนึ่งครับ ที่สองครับในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเป็นการพบกันระหว่างอาร์เซนอลกับฟูลแลมครับคู่นี้เตะเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าตามเวลาบ้านเราที่สนามเอมิเรตสเตเดียมครับเราไปดูอันดับตารางคะแนนในลีกของทั้งสองทีมครับทางฝั่งเจ้าบ้านอาร์เซนอลนะครับแข่ง ยี่สิบเก้า นัด ชนะ สิบหก เสมอ สิบ แพ้ สาม ครับยิงได้ ห้าสิบสาม ประตูเสีย ยี่สิบสี่ ประตูมี ห้าสิบแปด คะแนนอยู่อันดับที่สองของตารางครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนฟูลแลมนะครับแข่ง ยี่สิบเก้า นัด ชนะ สิบสอง เสมอ เก้า แพ้ แปด ยิงได้ สี่สิบสาม ประตู เสีย สามสิบแปด ประตู มี สี่สิบห้า คะแนนอยู่อันดับที่แปดของตารางครับเราไปดูผลงานการพบกันของทั้งสองทีมครับ เจอกัน ห้า เกมหลังสุดนะครับ อาร์เซนอลชนะฟูลแลมได้ สอง ครั้ง เสมอกัน สอง ครั้ง และแพ้ให้ฟูลแลม หนึ่ง ครั้งครับ การเล่น ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีมครับ อาร์เซนอลครับเสมอฟอเรสต์ ศูนย์ต่อศูนย์ ชนะ พี เอส วี เจ็ดต่อหนึ่ง เสมอแมนยู หนึ่งต่อหนึ่ง เสมอ พี เอส วี สองต่อสอง และชนะเชลซี หนึ่งต่อศูนย์ ครับ ส่วนฟอร์มการเล่น ห้า นัดหลังสุดของฟูลแลมนะครับ ชนะบอร์นมัธ สองต่อหนึ่ง เสมอแมนยู หนึ่งต่อหนึ่ง แพ้ไบรตัน หนึ่งต่อสอง ชนะสเปอร์ สองต่อศูนย์ และแพ้คริสตัลพาเลซ ศูนย์ต่อสาม ครับ เราไปดูความพร้อมของทั้งสองทีมก่อนที่จะลงสนามเจอกันครับ อาร์เซนอลครับต้องรอเช็คฟิตยอเรียนทิมเบอร์ครับแบ็คขวาตัวหลักที่มีอาการป่วยจากรับใช้ทีมชาติครับ แต่ก็น่าจะถูกเข็นลงสนามครับ หากไม่ไหวยังมีเบนไวท์รอสแตนบายอยู่ ส่วนข่าวดีคือการกลับมาซ้อมของบูกาโยซาก้าครับ แต่น่าจะยังไม่พร้อมลงช่วยทีมวันนี้ ขณะที่อีกหนึ่งแนวรับครับริคาโดคาราฟิออรี่ครับเลี่ยงจากทีมชาติต้องวืดอีกราย คาดว่าวันนี้นะครับจะวางระบบ สี่ สาม สาม พร้อมวางอีธานเอ็นวาเนลี่ มิเกลเมริโน และกาเบรียลมาร์ติเนลลี่ครับประสานงานแดนหน้า ส่วนความพร้อมทางฝั่งทีมเยือนฟูลแลมครับเพิ่งตกรอบ เอฟ เอ ครับด้วยน้ำมือคริสตัลพาเลซ ศูนย์ต่อสาม ยังดีครับที่ไม่มีใครบาดเจ็บหรือติดโทษแบน แต่อาจมีการปรับทัพบางจุดครับ ด้วยการส่งราอูคิมิเนส และเอมิลสมิธโลครับลงเป็นตัวจริง เช่นเดียวกับอดามาตาโอเล่ครับที่มีลุ้นสอดแทรก แต่ที่เหลือยังวืดครับ วิเคราะห์เกมคู่นี้นะครับอาร์เซนอลต้องการชนะเท่านั้นเพื่อไล่กดดันจ่าฝูงลิเวอร์พูลครับ แต่ผลงานในบ้านก็ไม่ได้ดุดันมาก เมื่อเก็บชัยชนะได้ สอง จาก สี่ นัดที่ผ่านมา ขณะที่ฟูลแลมเองครับเพิ่งพ่ายคาบ้านต่อพาเลซในศึก เอฟ เอ ครับทว่าเจ้าสัวน้อยครับเล่นเกมเยือนได้แข็งแกร่ง คู่นี้นะครับสกอร์ที่คาดอาร์เซนอลสอง ฟูลแลมหนึ่งครับเราไปต่อคู่ที่สามเลยครับในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเป็นการพบกันระหว่างฟอเรสต์พบแมนยูครับคู่นี้เตะเวลาตีสองตามเวลาบ้านเราที่สนามเดอะซิตี้กราวด์ครับเราไปดูอันดับตารางคะแนนในลีกของทั้งสองทีมครับฟอเรสต์นะครับแข่ง ยี่สิบเก้า นัด ชนะ สิบหก เสมอ หก แพ้ เจ็ด ยิงได้ สี่สิบเก้า ประตู เสีย สามสิบห้า ประตู มี ห้าสิบสี่ คะแนนอยู่อันดับที่สามของตารางครับแมนยูครับแข่ง ยี่สิบเก้า นัด ชนะ สิบ เสมอ เจ็ด แพ้ สิบสอง ครับ ยิงได้ สามสิบเจ็ด ประตู เสีย สี่สิบ ประตู มี สามสิบเจ็ด คะแนนอยู่อันดับที่ สิบสาม ของตารางครับเราไปดูผลงานการพบกันของทั้งสองทีมครับ เจอกัน ห้า เกมหลังสุดนะครับ เป็นทางฝั่งแมนยูชนะได้ สาม ครั้ง ส่วนที่เหลืออีก สอง ครั้งแพ้กับฟอเรสต์ครับ เราไปดูฟอร์มการเล่น ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีมครับ เจ้าบ้านฟอเรสต์นะครับ เสมออาร์เซนอล ศูนย์ต่อศูนย์ เสมออิปสวิช หนึ่งต่อหนึ่ง ชนะแมนซิตี้ หนึ่งต่อศูนย์ ชนะอิปสวิช สี่ต่อสอง และเสมอไบรตัน ศูนย์ต่อศูนย์ ครับ ส่วนฟอร์มการเล่น ห้า นัดหลังสุดของแมนยูนะครับ เสมอฟูลแลม หนึ่งต่อหนึ่ง เสมอเรอัลโซซิแดด หนึ่งต่อหนึ่ง เสมออาร์เซนอล หนึ่งต่อหนึ่ง ชนะเรอัลโซซิแดด สี่ต่อหนึ่ง และชนะเลสเตอร์ สามต่อศูนย์ ครับ เราไปดูความพร้อมของทั้งสองทีมก่อนที่จะลงสนามเจอกันครับ ฟอเรสต์ครับไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมครับ นอกจากคาร์ลอสมิเกลนายทวารกำลังเสริมครับที่บาดเจ็บยาว ส่วนมอร์แกนกิฟไว้และคริสวูดสองแนวรุกตัวเก่งครับต้องรอเช็คความฟิต โดยรายแรกครับเจ็บมาจากนัดชนะไบรตันในศึก เอฟ เอ ครับเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ขณะรายหลังครับเลี่ยงมาจากการรับใช้ชาติ พร้อมวางแอนโทนีอีแลงกาและคัลลัมฮัสสันโอดอยครับเป็นทีเด็ดริมเส้นสองฝั่ง ส่วนความพร้อมทางฝั่งทีมเยือนแมนยูนะครับจะกลับมาใช้งานแพทริกดอร์กูแบ็กซ้ายที่พ้นโทษแบนครับแต่ต้องเสียกองหลังดาวรุ่งอย่างไอเดนเฮเวนครับที่เจ็บผสมกับเรนนี่โยโรเมสันเมาส์จอห์นนี่อีเวนริซันโดมาร์ติเนสอัลไตบายินดีอามัดเดียโรและคอบบี้ไมโนครับซึ่งพาเลทกันเจ็บ ขณะที่แฮร์รี่แม็กควายครับมีลุ้นคืนทีม แต่ต้องรอเช็คความฟิตอีกครั้งครับ ที่เหลือเป็นเซตเดิม พร้อมวางบรูโน่เฟร์นันเดสเป็นทีเด็ดตรงกลาง และใช้รัสมุสฮอยลุนยืนหน้าเป้าครับ วิเคราะห์เกมคู่นี้นะครับฟอเรสต์เพิ่งผ่านเข้ารอบ เอฟ เอ ครับซึ่งต้องเตะถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีครับสภาพร่างกายน่าจะเป็นรอง อย่างไรก็ตามครับพวกเขามีเป้าหมายติดอันดับท็อป โฟร์ เพื่อตั๋ว ยู ซี แอล ครับขณะที่แมนยูเองครับก็เริ่มคืนฟอร์มด้วยการชนะ สอง เกมติดยิงไปแล้ว เจ็ด ลูก แถมยังได้เปรียบเรื่องความฟิตครับงานนี้ดูแล้วไม่ง่ายสำหรับเจ้าบ้านครับคู่นี้นะครับสกอร์ที่คาดฟอเรสต์สองแมนยูสองครับ แล้วไปตอนที่คู่สุดท้ายครับในศึกโกปาเดเรสเปนครับเป็นการพบกันระหว่างเรอัลมาดริดพบกับเรอัลโซซิดัดครับที่สนามซานติอาโกเบอร์นาบิวครับเราไปดูผลงานการพบกันของสองทีมครับเจอกัน ห้า นัดหลังสุดครับทางฝั่งเจ้าบ้านเรอัลมาดริดครับเอาชนะได้ สี่ ครั้ง ส่วนอีกหนึ่งครั้งแพ้กับเรอัลโซซิดัดครับเราไปดูฟอร์มการเล่น ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีมครับเรอัลมาดริดครับชนะแอตมาดริดสองต่อหนึ่ง ชนะราโยบาเยกาโนสองต่อหนึ่ง แพ้แอตมาดริดศูนย์ต่อหนึ่ง ชนะบียาเรอัลสองต่อหนึ่ง ชนะเลกาเนสสามต่อสองครับ ส่วนฟอร์มการเล่น ห้า นัดหลังสุดของเรอัลโซซิดัดครับเสมอแมนยูหนึ่งต่อหนึ่ง แพ้เซบีย่าศูนย์ต่อหนึ่ง แพ้แมนยูหนึ่งต่อสี่ เสมอราโยบาเยกาโนสองต่อสอง และชนะเรอัลบายาโดลิดสองต่อหนึ่งครับเราไปดูความพร้อมของทั้งสองทีมก่อนที่จะลงสนามเจอกันครับ เจ้าบ้านเรอัลมาดริดครับยังไม่สามารถใช้งาน สี่ กองหลังอย่างเฟรองเมนดี้ เคซุส บาเยโค ดานี่คาบาคาว กับแอเดมิลิเตาครับที่กอดคอกันเจ็บ คาดว่าวันนี้นะครับพวกเขาจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยมีโรดิโก เฟเดริโก บาเบเด และออเรียงชูอาเมนี่ควงแขนคืนโผสิบเอ็ดตัวจริงครับ ประสานงานกับจูดเบลลิงแฮมกับคีรันเอ็มบัปเบ้ครับ ส่วนความพร้อมของเรอัลโซเซดาดครับเหลือแข้งเดี้ยงหน้าเดิมอย่างนายเยฟอาร์เกิร์ต ชอนปาเซโก อาเซน ซักฮายาน เชรันโดเบเกอร์ และลูก้าซูซิตครับ นอกนั้นครับเตรียมส่งชุดเดิมนำโดยมิเกล โอยาซาบาวกองหน้าดาวซันโวครับที่ยิงไปแล้ว สิบสอง ลูก ประสานงานกับทาเคฟุสะคุโบะครับ วิเคราะห์เกมคู่นี้นะครับ ช่วงหลังเรอัลมาดริดเล่นประคองครับเพื่อเข้าวินเท่านั้น หากวัดจากสกอร์ที่ชนะคู่แข่ง ชนะแบบบุดหวิดมาต่อเนื่อง ห้า เกมครับ ขณะที่เรอัลโซเซดาดครับยังคงเลือกเปิดเกมรุกแบบไม่มีทางเลือกกับสกอร์ที่ตามหลัง ศูนย์ต่อหนึ่ง ครับ คู่นี้นะครับสกอร์ที่คาดเรอัลมาดริดสอง เรอัลโซเซดาดหนึ่งครับ เอาไปสรุปผลประจำวันที่ หนึ่ง เมษายนกันครับ คู่แรกนะครับ ให้วูฟแฮมตันเสมอกับเวสต์แฮมหนึ่งต่อหนึ่งครับ คู่ที่สองครับ ให้อาร์เซนอลชนะฟูแล่มสองต่อหนึ่งครับ คู่ที่ สาม ครับ ให้ฟอเรสต์เสมอกับแมนยู สองต่อ สอง ครับ และคู่ที่ สี่ ครับ ให้เรอัลมาดริดชนะเรอัลโซเซดัดสองต่อ หนึ่ง ครับ ก็ครบกันไปแล้วนะครับสำหรับแนวทางที่เราจัดมาให้เน้นๆในวันนี้ ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามกันมาจนจบคลิป แล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง Sport Inside กันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ